หาจังหวัดนี้ให้เจอโดยถามว่าใกล้หรือไกล
จังหวัดเชียงรายครับ
ไกลจากคำตอบ
ไกลนะพิษณุโลก
ถือว่าไกล
ลงมานครศรีธรรมราช
ไกลมาก
ไกลมากงั้นไปที่กรุงเทพดีกว่า
ถือว่าไกล
กรุงเทพนะฮะไกลขอเช็คนิดนึงประจวบ
ไกลมากเลยจากคำตอบ
แปลว่าคำตอบเนี่ยไม่ได้อยู่ภาคใต้แน่นอนนครราชสีมาครับ
อันนี้ใกล้
คำตอบเนี่ยน่าจะอยู่ในภาคอีสานบุรีรัมย์
ใกล้
ข้างๆบุรีรัมย์คือสุรินทร์ไหม
ก็ใกล้นะ
แล้วข้างๆสุรินทร์อะไรวะอุบลอะ
ใกล้
สุดขอบประเทศแล้วนะฮะข้างบนอุบลคือตายละจำไม่ได้ไปเลยเลยเลย
ถือว่าใกล้
ติดกับเลยคือหนองบัวลำพูแล้วกัน
ถือว่าใกล้เหมือนกัน
แล้วหนองคายอ่ะ
ใกล้มาก
โอโอเคได้เปลี่ยนสีละใช้สีอะไรสีเขียวบึงกาฬ
ใกล้มาก
อันนี้ปะเนี่ยอันนี้คือจังหวัดอะไรอีสานตอนบนบนอุดรสกลอุดร
ใกล้มาก
สกล
ถูกต้อง